Mazda จับมือกับ ISUZU เปิดตัวกระบะใหม่ แล้วทำไมถึงแยกออกจาก Ford มันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลนะฮะอดีตวิศวกรเคยทำงานที่ญี่ปุ่นนะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวแบรนด์วีลิมัพนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวรถกระบะที่เพิ่งออกมาใหม่นะ เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆที่ออสเตรเลียนะ ก็คือเจ้าตัว All New BT 50 ใหม่นะฮะ ที่มันน่าแปลกใจก็คือมันเป็นการจับมือระหว่างพันธมิตรใหม่อย่าง Mazda จับมือกับทาง ISUZU ในการพัฒนากระบะตัวนี้นะ ภายใต้โมเดลชื่อ RG01 นะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นคู่พันธมิตรใหม่ที่เพิ่งจับมือกันสดๆร้อนๆนะฮะ เดี๋ยวนี้ค่ายรถยนต์แม่งก็นิยมจับมือกันพัฒนา เพราะว่ามันเป็นการลดต้นทุนนะ อันไหนแชร์กันได้ อันไหนแชร์โน้ตฮาวอันไหน co ร่วมผลิตด้วยกันได้เพื่อลดต้นทุนก็นิยมทำกันนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นแบบคู่ใหม่ที่เพิ่งเห็นมาเลยนะฮะ ก็ถ้าใครเห็น BT 50 ใหม่ที่เพิ่งออกมาเนี่ยจะเห็นว่ารูปร่างแพลตฟอร์มเนี่ยจะใช้ของ ISUZU นะเพราะว่า ISUZU เนี่ยก็ถือว่าทำกระบะแล้วผลตอบรับค่อนข้างดีนะก็เลยมา co กับทาง ISUZU นะครับรูปร่างเนี่ยจะเหมือน All New D-Max ใหม่นะเพียงแต่ว่าหน้าตาไฟหน้ากระจังหน้า แล้วก็รูปลักษณ์อะไรที่มันโชว์เนี่ยจะเป็น signature ของ Mazda เนาะแต่พวกอะไรที่มันไม่ได้โชว์ที่เป็นเชิงฟังก์ชันเชิงโครงสร้างเนี่ยพวกนี้จะ co กันก็คือจะใช้ร่วมกันทั้งหมดนะครับทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ้าแล้วทำไม BT 50 Pro ก่อนหน้านี้มันถึงเหมือนกับเจ้าตัว Ford Ranger อ้าวแสดงว่าก่อนหน้านี้ co กับ Ford เหรอ แล้วปัจจุบันไม่ได้ co กับ Ford แล้วหรือไง ซึ่งทาง Mazda ก็ได้ออกมาแจ้งว่าตอนนี้ทาง Mazda เองกับ Ford เนี่ยก็คือแยกกันแล้วนะไม่ได้เป็นพันธมิตรกันนะก็คือต่างคนต่างอยู่นะครับ ต่างเดินทางคนละทางกันเลยนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ก็เลยมาจับมือกับพันธมิตรใหม่อย่าง ISUZU นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไอ้เจ้าตัว BT50 เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่พัฒนาร่วมกันกับทาง Ford ชื่อโมเดล T6 นะครับ ก็คือรูปร่างหน้าตาจะเหมือนกันเลยนะฮะ แบบโครงสร้างเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าหน้าตาก็ตามสไตล์ก็จะเป็น signature ของ Mazda Ford ก็จะเป็น signature ของทาง Ford นะครับซึ่งตอนนั้นผมเองก็ออกเจ้าตัว T6 นะ Ford Ranger ตัวนี้ออกมานะฮะ คือเพื่อนบอกว่า เฮ้ย มึงออกตั้งแต่เห็นแคทเลยเหรอ บอกเออ กูออกตรงนั้นแหละ ไม่ใช่ ทุยไอ้บ้า ไม่ใช่นะ ก็คือเราเห็นแล้วเรารู้สึกชอบมันดูบึกบึนนะฮะ ทีนี้ไอ้เจ้าตัว BT 50 เราก็ไปดูเหมือนกันนะ ก็เลยไปลองนั่งเหมือนกันนะ ความรู้สึกแบบเออข้างในนะ แบบตกแต่งอะไรคล้ายๆกันคือ Ford Mazda เนี่ยต้องบอกว่าให้ option เยอะมากๆนะ การที่เราจะซื้อรถสักคันนะเนาะ ไอ้กระบะ4ประตูเนี่ยถือว่าเมืองไทยเนี่ยตอบโจทย์มากๆ มันเป็นให้ความรู้สึกรถอเนกประสงค์เนาะ ก็คือเอาแบบไปโดยสารก็ได้มันทุกคนก็ได้เพราะมันมี4ประตูเนาะ บวกกับว่าไอ้ช่วงสร้างตัวเนี่ยเราบางทีอยากจะไปบรรทุกของเนี่ยก็ย้ายบนย้ายบ้านย้ายหอได้เอาทุกของขายได้นะ ก็เลยคิดว่ากระบะ4ประตูมันโอเคนะทีนี้ก็เลยไปเลือก Ford มานะพอไปลองนั่ง BT 50เนี่ยความรู้สึกแบบเออรูปทรงข้างนอกมันแปลกอะไฟหน้าแม่งก็ดูแหลมเป็นสปอร์ตเหลือเกินไฟท้ายก็ยิ่งแปลกใหญ่นะก็รู้สึกเฮ้ยมันไม่ชินนะเว้ยดูมันตลกมันดู แปลกๆนะแต่บางคนก็ชอบนะคือต้องยอมรับว่าช่วงล่างนะอะไรเนี่ยแม่งเหมือนรถเก๋งเลยนะทั้งๆที่เป็นกระบะนะคือช่วงล่างไม่นุ่มเหมือนรถเก๋งถ้า Ford เนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบกระแทกแบบดิบๆนะทีนี้ขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะครับว่าสายสัมพันธ์ของ Ford กับ Mazda เนี่ยมันมีมันอย่างยาวนานได้ยังไงนะต้องบอกว่าเมื่อประมาณ 40 กว่าปีที่แล้วนะ Ford Mazda นะเขาก็จับมือนะในการร่วมลงทุนร่วมกันเพื่อทำโรงงานในการผลิตรถยนต์ Ford และ Mazda นะภายใต้ชื่อบริษัท Auto Alliance Thailand หรือตัวย่อ AAT นะซึ่งบางคนก็จะเรียกโรงงานว่า Ford Mazda Ford Mazda นะฮะซึ่งก็มีการใช้พนักงานร่วมกันก็คือพนักงาน AAT เนาะผลิตทั้งลาย Ford แล้วก็ลาย Mazda แบ่งกันคนละครึ่งนะฮะตอนนั้น Ford เองเนี่ยเขาก็มีการผลิตรถออกมานะครับอย่างจำได้ก็คือจะมีลายรถเก๋งนะครับจะเป็น Ford Fiesta Ford Focus แล้วก็ Ford Ranger นะครับแล้วก็ Ford Everest ตัว 7 ที่นั่งนะครับแต่ต้องบอกว่า Ford ที่เป็นรถโดยสารเนี่ยผลตอบรับไม่ค่อยดีนะเพราะอย่าง Ford Fiesta เองเนี่ยคนซื้อมาเนี่ยปัญหาก็เยอะนะโอ้โหไปเคลมเยอะจำได้ถึงขั้นนั้นไปประท้วงทุบรถอะไรกันโอ้โหแบบวุ่นวายไปหมดนะตัว Focus เองก็เหมือนกันเพราะว่า Focus เองมันก็มีการเปลี่ยนเครื่องนะจากเครื่องฝั่งที่ขายตัวข้างนอกเนี่ยลดขนาดไซส์เครื่องมาพอเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ทำให้ระบบมันมีปัญหามันรวนก็คนก็รู้สึกไม่ปลื้มนะก็ทำให้ในเมืองไทยเราเนี่ยตัว Ford ที่เป็นรถโดยสารหรือรถยนต์เนี่ยก็แย่นะติดลบไปเลยนะครับก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ย Ford ไม่ได้ผลิตรถยนต์โดยสารแล้วนะจะเน้นเป็นพวกกระบะและก็7ที่นั่งเป็นหลักนะครับคือภาพมันติดลบไปแล้วนะก็กู้คืนยากนะครับอันนี้ Ford เองเขาคงเข้าใจนะฮะทีนี้มาฝั่ง Mazda นะตรงข้ามมาฝั่ง Mazda เองเนี่ยภาพลักษณ์ในส่วนของที่เป็นรถยนต์โดยสารเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะฮะคนชอบมาตั้งแต่ Mazda ซูมๆนะMazda 3 นะ CX-3 นะครับ CX-5 นะฮะก็คือเจ้าตัว SUV นะอันนี้ก็ขายดีนะฮะแต่ตรงกันข้ามกับ Ford คือกระบะ BT-50 เนี่ยกระบะ Mazda ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะเป็นว่าดูกระบะ Mazda แล้วกูซื้อกระบะ Ford ดีกว่าทรงแม่งก็ body เดียวกันนะฮะเครื่องก็เหมือนกันเป็นเครื่อง Duratorq นะ 2.2 กับ 3.2 เหมือนกันนะก็รู้สึกว่า Ford น่าจะบึกกว่านะเอามาขนของน่าจะทนกว่าก็เลยมาซื้อกระบะ Ford นะ Mazda ก็เลยกระบะก็เลยไม่ขายดีไม่เท่าไหร่นะมันก็เลยเกิดความรู้สึกว่าอ้าวถ้าวันนี้เราจะมา co กันเป็นพันธมิตรกันเนี่ยถ้าอยากจะมาพัฒนารถยนต์เนี่ยก็ต้องมาทาง Mazda ใช่ไหมแล้ว Ford ก็รู้สึกว่าเอ้ยรถยนต์กูก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วทำไมกูต้องมาพึ่ง Mazda ด้วยกระบะ Mazda ก็มองว่าเฮ้ยต้องมาพึ่ง Ford นะเอาโน้ตฮาวมา co-develop เหมือนกันแต่ก็ขายได้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วเราจะมาพึ่งกันทำไมนะก็เลยต่างคนแยกกันอยู่ดีไหมนะฮะจนกระทั่งนะฮะเมื่อไม่กี่ปีมานี้ก็คือ Ford เนี่ยเขาก็ย้ายจากฐานออสเตรเลียนะปิดฐานผลิตที่ออสเตรเลียมาผลิตที่เมืองไทยตั้งชื่อว่า Ford Manufacturing Thailand นะฮะหรือ FMT นะหรือเรียกว่า Ford Thailand ละกันนะครับก็คือเน้นผลิตรถกระบะเอาไว้ขายส่งออสเตรเลียอย่างเดียวก็จะเน้นตัวที่เป็นขายนอกอย่างตัว Ford Ranger ที่เป็น Wildtrak เครื่อง 3,200 ตัวที่มันแบบว่าท็อปสุดอะพูดง่ายๆนะฮะแล้วก็เป็นตัว Ford Raptor นะฮะที่เพิ่งเปิดตัวออกมานะครับเปิดตัวเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะตัวใหญ่เลยนะก็ส่งขายนะเพราะว่า การผลิตในบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยส่งขายออกไปข้างนอกเนี่ยมันได้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีนะกับบางประเทศมันมีข้อตกลง FTA กันอยู่นะก็เลยทำให้เขาได้กำไรแล้วก็ผลิตแล้วคุ้มนะฮะตอนนี้ก็กลายเป็นว่าจะเห็นว่า Ford เองเนี่ยที่ผลิตกับ AAT เนี่ยแคปมันก็จะยังเหลือนะเพราะว่ารถยนต์ไม่ได้ผลิตแล้วแถมบางส่วนนะ Ford เองก็มีความพร้อมในการผลิตกระบะนะเหลือแค่ว่าจะโยกกลับไปเมื่อไหร่ทีนี้ฝั่งมาสด้าเองก็เริ่มงองแงนะก็เห็นว่าเอ้ยแม่งผลิตเมืองไทยเนี่ยค่าเงินบาทก็แข็งนะเพราะว่าปี 2019 เนี่ยจะเห็นว่ายอดขายมันตกลงเพราะค่าเงินบาทเราแข็งนะฮะคือต้องบอกว่ารถยนต์เป็นสินค้าที่ส่งออกของบ้านเราด้วยนะแต่เวลาขายส่งออกเนี่ยมันต้องขายเป็นเงินดอลลาร์เนาะซึ่งตอนนั้นค่าเงินบาทมันแข็งก็ทำให้กำไรในการขายส่งออกเนี่ยมันลดลงไป 30% เลยนะฮะก็เลยคิดว่าเฮ้ยบางส่วนเนี่ยมาสด้าคิดว่าเอาไปผลิตที่ญี่ปุ่นน่าจะคุ้มกว่านะถ้าผลิตได้จำนวนไม่เยอะเนี่ยอย่าง CX-3 เนี่ยเอาผลิตที่ญี่ปุ่นดีกว่านะฮะเมืองโฮฟุจังหวัดยามากุจิเนาะก็คือฐานการผลิตของ Mazda ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะมีพันธมิตรกันไว้ทำไมนะในเมื่อมันไม่ช่วยประโยชน์กันนะแล้วบวกกับว่าต้องมาพูดถึงว่ารถยนต์ส่งออกเนี่ยที่ส่งจากบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่บ้านเราเป็นพวงมาลัยขับขวาเนาะคือประเทศที่พวงมาลัยขับขวาเนี่ยจริงๆมีประมาณแค่ 30% ของทั่วทั้งโลกนะคือประเทศส่วนใหญ่ประมาณ 70% น่ะจะเป็นฝั่งขับซ้ายนะฉะนั้นถ้าแต่ละประเทศที่แบบขับขวาเนี่ยเขาไม่ได้ฮิตเหมือนว่าตลาดแบรนด์ของ Mazda หรือของ Ford มันขายไม่ค่อยดีเนี่ยเขาก็จะผลิตเมืองไทยแล้วมันจะคุ้มหรือวะอย่าง Ford เนี่ยถือว่าออสเตรเลียตลาดใหญ่ยังได้อยู่นะฮะแต่ Mazda เองเขาก็เอาไปผลิตญี่ปุ่นดีกว่าไม่ต้องมาเสียค่าขนส่งนะเขาก็เลยคิดว่าอยากจะโยกกลับไปแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้รู้สึกว่าแยกกันอยู่น่าจะดีกว่าก็คือเรื่องของปัญหาขึ้นใต้น้ำอย่างสหภาพนะฮะปกติสหภาพก็คือเป็นตัวแทนเนาะของลูกจ้างของคนที่มาทำงานเพราะว่าย่านที่ทำงานด้านยานยนต์ตรงฝั่งอีสเทิร์นหรือฝั่งตะวันออกนิคมแถวปลวกแดงเนี่ยก็จะมีคนมาทำงานจากต่างจังหวัดเนี่ยมาเยอะมากนะฮะคือเป็นย่านงานที่ใหญ่ที่สุดนะคือเป็นดีทรอยต์ของยานยนต์เลยนะที่ขายส่งออกนะครับถ้าบริษัทใหญ่ๆหน่อยเขาก็จะมีสหภาพในการตกลงต่อรองนะก็คือรักษาสิทธิประโยชน์ของลูกจ้างเอาไว้นะฮะสหภาพของบริษัทไหนแข็งๆหน่อยนะเขาก็จะมี power ในการต่อรองเยอะหน่อยนะครับซึ่งบริษัท AAT เองเนี่ยสหภาพเนี่ยเขาถือว่าแกร่งมากๆนะเพราะจำได้ตอนนั้นคุยกันแล้วแบบสหภาพของที่บริษัทคุยไม่ได้นะตกลงไม่ได้เขาบอกเดี๋ยวจะไปขอให้สหภาพของทาง AAT มาช่วยนะฮะแล้วถึงขนาดแบบว่าเวลาตกลงกันอ่ะคือบางทีถ้ามันไม่ยอมกันเนี่ยเขามีการ strike นะคือช่วงนั้นจำได้ว่าปลายปีเนี่ยก่อนจะปิดงานปีใหม่เนี่ยคือเขาแบบ strike กันหนักมากคือตกลงเรื่องของโบนัสไม่ได้นะเรื่องของว่าเอ้ยเนี่ยยอดขายอะไรอย่างนี้ต้องให้เงินฉันเท่านี้ก็กลายเป็นว่าตกลงกันไม่ได้เขาก็เลย strike นะคนก็มาอยู่หน้า AAT เต็มเลยนะวันนั้นโอ้โหโบกธงอะไรกันแบบชุดใหญ่เหมือนกันนะฮะแล้วทีนี้ AAT เองเนี่ยเขาก็ให้ผู้นำมาตกลงกับทางบริษัทนะแล้วมันคุยกันไม่ได้มันก็ยืดเยื้อนะพอมันยืดเยื้อนานไป กลายเป็นว่าตอนแรกแบบมีประมาณ 300-400 คนเลยนะแบบโหใหญ่มากนะคนก็เริ่มทยอยเริ่มไม่ไหวอ่ะก็คือแบบไม่มีงานทำอ่ะพอไม่มีทำงานทำก็ไม่มีเงินกินเงินใช้อ่ะพอมันยืดเยื้อเป็นเดือนอ่ะบริษัทก็เลยถามบอกว่าถ้าใครอยากจะทำงานนะก็ให้เซ็นชื่อยอมรับเงื่อนไขแล้วกลับไปทำงานเหมือนเดิมนะฮะก็กลายเป็นว่าคนมันก็เริ่มทยอยทยอยยิ่งยืดเยื้อเท่าไหร่คนก็ยิ่งทยอยทยอยกลับเข้าไปทำงานก็เหลือกลุ่มผู้ที่ประท้วงเนี่ยไม่กี่คนเท่านั้นนะฮะก็ทำให้เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะที่แบบว่าพอผู้นำสหภาพไม่ยอมเนี่ยแล้วมันตกลงกันไม่ได้แล้วมันยืดเยื้อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องน่าปวดหัวเนาะซึ่งอันเนี้ยหัวหน้าผมมาพูดได้ดีนะคือจำได้หัวหน้าพูดบอกว่าคือการที่เราไปเรียกร้องอะไรมากๆในฐานะที่เราเป็นลูกจ้างคือเราอยากจะเรียกร้องแหละคือทุกคนที่เป็นลูกจ้างอย่างผมก็เข้าใจว่าเอ้ยกูก็อยากได้สิทธิประโยชน์ที่มันคุ้มเนาะไหนๆมาทำงานอันไหนเป็นสิทธิที่ควรได้ก็ควรต้องได้เนาะหัวหน้าผมบอกว่าอย่าลืมว่าถ้าเราไปเรียกร้องมากเกินไปเนี่ยเขาก็มีทางเลือกเนาะเขาก็แค่บริษัทต่างชาติที่มาลงทุนในบ้านเรานะเพื่อที่จะหวังกำไรใช่ไหมเขาเห็นแรงงานเราถูกเขาก็เลยมาลงทุนเพื่อหวังกำไรที่มากนะถ้าเกิดว่ามันปวดหัวและกำไรมันน้อยลงกูย้ายที่ดีกว่าย้ายฐานการผลิตดีกว่านะไปผลิตประเทศอื่นที่มันถูกกว่าซึ่งตอนนี้มันมีทางเลือกแล้วไงมันมีฐานการผลิตที่ถูกกว่าบ้านเราแล้วไงก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้ก็คิดว่าเฮ้ยแยกกันอยู่น่าจะดีกว่านะฮะทีนี้นะฮะกลับมาคุยเรื่องตัวรถ BT-50 Pro ตัวใหม่กันนะฮะต้องบอกว่า Mazda เนี่ยได้พันธมิตรที่แข็งแกร่งเรื่องของรถกระบะมาเติมเต็มอย่าง ISUZU นะครับแล้วตัว Mazda เองเขาก็เก่งเรื่องรถเก๋งอยู่แล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ All New D-Max ใหม่เนี่ยภายในเนี่ยดูแบบหรูหราดูแบบเป็นรถโดยสารรถเก๋งมากขึ้นนะคือแบบเห็นแล้วแม่งว้าวจริงๆนะฮะทีนี้เจ้าตัว Mazda เองเนี่ยเขาก็ออก BT-50 ออกมาเนี่ยคือคอนเซปต์ของเขาก็คือ SUV Exclusive Truck นะฮะก็คือรถกระบะที่ให้อารมณ์ข้างในเหมือนรถ SUV ที่เป็น Exclusive นะฮะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเห็นข้างใน BT-50 แล้วเนี่ยยอมรับเลยว่ามันเหมือนรถ SUV เนาะผนังข้างบนเพดานดูกว้างดูโปร่งนะฮะแล้วก็ดูหรูหราออปชั่นอะไรจัดเต็มตามสไตล์ของ Mazda นะฮะและที่สำคัญนะเขาได้เพิ่ม Airbag ตรงกลางนะเรื่องระบบความปลอดภัยเพราะเขามองว่าถ้าเป็น SUV นะระบบความปลอดภัยในการนั่งโดยสารเนี่ยสำคัญมากๆนะฉะนั้นเขาก็เลยเพิ่มลงไปอย่าได้ยั้งนะครับแต่ราคาคาดว่าน่าจะพอๆกับ ISUZU หรือไม่อาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะฮะก็อันนี้แหละฮะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังส่วน ISUZU เองเนี่ยก็คงคาดหวังเรื่องของการที่จะพัฒนาเอาโน้ตฮาวของ Mazda มาพัฒนาอย่างตัว Mu X เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าตัว Mu X ตัวใหม่เนี่ยจะเอาโน้ตฮาวของ SUV ของ Mazda ที่เก่งด้านนี้เอามาพัฒนายกระดับ Mu X ได้ด้วยไหมนะฮะเดี๋ยวก็ต้องมาติดตามกันนะฮะก็ตามสไตล์ของรถยนต์เนาะถ้าเกิดมาการจับมือการสร้างพันธมิตรนะถ้ามาโคกันแล้วชีวิตมันดีขึ้นเหมือนเรามีเพื่อนร่วมทางอ่ะถ้าเรามีเพื่อนแล้วมันร่วมทางแล้วมันจับมือกันแล้วมันช่วยเหลือกันแล้วมันโตไปด้วยกันได้มันก็ดีนะฮะแต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันเลวลงอยู่ด้วยกันแล้วมันแย่ลงนะก็แยกย้ายบ้านใครบ้านมันหันตูดเข้าหากันแล้วก็แยกย้ายเดินออกไปนะฮะก็เป็นลักษณะนี้นะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังสนุกสนุกนะในเรื่องของเจ้าตัว BT-50 Pro ตัวใหม่นะฮะซึ่งก็จะไม่ได้เน้นของรีวิวนะเราจะพูดเรื่องหลังเพราะรีวิวคนทำเยอะแยะอยู่แล้วนะอันนี้เราก็จะให้พูดถึงว่ามันเป็นเหตุผลแล้วมันจะมาเสริมความแข็งแกร่งกันได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวก็มาฝากติดตามนะใครคิดเห็นยังไงนะก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะว่าเป็นยังไงในเรื่องของประวัติ Ford Mazda แล้วก็พันธมิตรใหม่ระหว่าง Mazda กับ ISUZU นะคิดว่าน่าจะเกิดการพัฒนากันจับมือกันได้ยาวนานแค่ไหน หรือจะพัฒนาอะไรใหม่ๆมาร่วมกันนะก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันแสดงความเห็นกันได้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub สับกระดิ่งให้ด้วยนะแล้วตอนนี้มีช่องทางติดตามใหม่ก็คือ TikTok นะชื่อ Welldone Guarantee นะเข้าไปด้านล่างลิงก์ด้านล่างได้เลยนะก็คลิปนี้ฝากได้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันอัปเดตใหม่ๆใน EP หน้านะครับ